สวัสดีครับผม วันนี้เลิกงานเร็วพี่น้องเลิกงานเร็ว ก็ได้สิมานึ่งข้าวไปเบิ่งไปเบิ่งนี่ครับผม นึ่งข้าวมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดข้าวจี่ สู่แม่บ้านกิน แม่บ้านทันได้เลิกครับผมมื้อนี้ผมบ่มีโอ ก็เลยเลิกก่อน สิมาจี่ข้าวสู่แม่บ้านกิน มาเด้อพี่น้อง ติดตามรอรับชมรับชิมนำกันครับผม กำลังสุกกำลังสุกพี่น้องข้าวขึ้นแล้วไปครับผมไปพี่น้องนึ่งข้าวสุกแล้วกำลังดังไฟพี่น้องกำลังดังไฟ เอ้ยหนาวคักครับผม ศูนย์องศามื้อนี้ศูนย์องศา อยากข้าวจี่อีกแม่พี่น้อง หนาวหนาวแซ่บ คันบ่อินดี้ก็บ่เข้าใจนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามันทานกากันพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาย่าง ข้าวจี่จี่ข้าวซั่นดอกบ่แม่นย่าง ไปครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วไปปั้นเขาอยู่บ่ได้ถ่ายเบิ่งหนาว โอ้ย ใส่เกียร์จักหน่อยพี่น้องใส่เกียร์แล้ว มื้อนั้นมันอินดี้เกินครับผม อินดี้เกิน ห้องเหม็นทันได้เซาอยู่เดี๋ยวนี้ เหม็นควน แปดก้อนพอมื้อนี้ บ่บ่เพราะว่า เดี๋ยวแม่บ้านสิซื้อต้มกระดูกหมูมากินนำครับผม เอ้ย นี่นะพี่น้อง หายากเด้อกินหากินยากเด้อนี่มาเกาหลีนี่ กินข้าวจี่ทาไข่นี่ เดี๋ยวสิว่าเฮ็ดคลิปซ้ำเด้อพี่น้อง มันมันบ่แม่นนี่นี่เฮาอยากมันเป็นตาแซ่บนะก็เลยอยากถ่ายให้เบิ่งครับผม มามามาอีกหน่อยจัง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง หาเขาแหมกันพี่น้อง นั่งฟิงไฟนอกบ้าน เงียบปิดพี่น้องเกาหลียามมื้อแลง มีแต่ผมผู้เดียวนั่งเซเวอยู่นี่ หามันแหมกันพี่น้อง ได้บรรยากาศขนาดเลยยามหนาว คิดฮอดบ้านขนาด เอ้ย ยังหนาวอยู่พี่น้องมื้อนี้ศูนย์องศาว่าซั่น ผมเบิ่ง นี่พี่น้องไข่ไข่ ไข่ทรงเครื่องมาแล้ว ถ้าจะเข้าแฮมแล้วบัดนี้ มาแล้วพี่น้องมาแล้วกำลังกำลัง มากินนำกันครับผมเดี๋ยว สิสุกแล้ว ใส่ไข่ยักสี่ห้ารอบ นะพี่น้องเริ่มเหลืองแล้วพี่น้องเหลืองแล้วครับเหลืองแล้ว หนาวหนาว ใส่ไข่เลยครับผม โอ้ย ปิ้งมันเหลืองแล้วพี่น้อง จุ่มไข่เลยบาดนี้ ไข่อีกสองสามรอบ คักแล้วล่ะพี่น้องบาดนี้ เดี๋ยวถ่วมเด้อถ้วยเอ้ย โอ้หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว ใส่ไข่เข้าไปหอมเลย เด็ดมื้อนี้เด็ดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเมนูข้างในพี่น้องอีกหน่อยกัน จี้ข้าวจี้สุกกัน อืม หอมแล้วหอมแล้ว มีเสียงรถแหน่เด้อพี่น้อง นั่งจีอยู่ข้างทางเลยดินี่ อุ่นพี่น้องคุณนะสุกแล้วตอนนี้เหลืองแล้ว โอ้ยเพียบตรงหันตัวนี้ จุ่มรอบสองพี่น้องผมมาไทยนี่ก็เศร้าแล้ว หนาวครับ หนาวแห้งหนาวแห้ง เฮ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อหอมคัก ว้า สองรอบก็หมดแล้วตัวนี้ หมดแล้วพี่น้องไข่หมดแล้ว เอาปิดกันปิดกันให้ใหม่ก่อน โอ้ย วันเสาร์พี่น้องวันเสาร์ เดี๋ยวสิพาไปกู้ดัง ผมไปส่องเบิ่งแล้วบางแลง ละลายแล้ว โอ้พี่น้อง ละละ เหลียงหุยอยู่ครับ หอมหอม หมดแล้วหมดแล้วไข่หมดแล้ว พอแล้ว เฮ้ย ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งทางในเฮาบาดนี้สุกแล้วครับผม รอแป๊บหนึ่ง เฮ้ย นี่พี่น้อง เลี้ยงหุย เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องมาเด้อมาเด้อ หอมคักครับผม กีข้าวกีท่าไข่ ในเกาหลี เบิ่งพี่น้องอยู่ข้างทางก้นมืดไม่เห็นนะครับผม นะ เลี้ยงงามบ่ โอ้หอมพี่น้องหอมไข่ ไปครับผมไปเบิ่งทางในเฮา นี่พี่น้องเขามาแล้วเขามาแล้ว
มาจ้าต้มกระดูกหมู สวัสดีค่ะ
อ้าว <laughs> นี่เยอะก็สอบฝากครับผมครับแม่บ้านเฮานี่แหละ นี่พี่น้องเขากี้เฮาเรียบร้อยครับผม ครับอิหยังก็ต้มกระดูกหมู
เฮ้ย ต้มกระดูกหมู ไปงานร้านต้มกระดูกหมูก็ต้องกินร้านต้มกระดูกหมู <laughs> ซื้อได้นี่จ้า
ซื้อมาพี่น้อง ซื้อมากิน
เถ้าแก่ขี้ถี่
ต้องซื้อกินเองมาครับผมมากินน้ำกันพี่น้อง
เอาไหนเบิ้งเพิ่นเบิ้งต้มกระดูกหมู
มาครับผมมากินข้าวจี้พี่น้องข้าวจี้ ข้าวจี้น้ำกันครับผม จี้ทาไข่กับต้มกระดูกหมูพี่น้อง มาครับผมมา อืมพี่น้อง อย่างหอมเลย กุดละวันเสาร์พี่น้องที่ได้ไป หาปลา
โอ้ยมาเลยจ้ะ หมูแห้ง
เขาแรงเขาแรง
ขอแรง เฟซก็ไลฟ์สดอยู่
อืม
แม่บ้านอาศินาตาส้มจังหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าเหตุงานบ่มีเวลาแต่งโตวเลยค่ะ
เลิกงาน
บ่ได้เฒ่าเลยจ้ะ บ่ได้แต่งหน้าซื่อ บ่เฒ่าเลย
มากินมันก่อนพี่น้อง โอ้จ้ะ
อืม อืม
หวาน
เอา
หวานแต่เนาะมันได้ถ้วยถ้วย
ถ้วยก็มี
บ่ทันได้ซิมอยู่
นัวมื้อนี้นัว
ผู้ใดอยาก
เหมือนกัน
อยากนำบ่ เบิ่งคลิปแล้วข่อยก็อยากคือเก่า ข่อยก็อื่นน้ำลายอยู่อยู่ข่อยเบิ่งคลิป คุณผีน่าแล้วป่านนี้โอ้ยคิดฮอดคุณผีแล้ว บ๊ายบาย
อืม
ใส่สดได้แต่ทั้งใส่สด
เศร้าแล้ว อืม
ตลอดเลยใช่ไหมป่ะ เราเราก็ว่าหน่อย
มามาลองมา ล้างแซ่บเอาไปยกขันมันมึงอ่ะ เรื่องพี่น้องแซ่บแซ่บหนาวครับข้างนอกโอ้ย ตัวจะได้กินพี่น้อง ขาแข็งหมด
จะเอาบะน้องสิตั้งไหน
เอาเนาะ
เอามาเอาไปมา เอาน้ำจีบก่อน อีนั่งกับบ่ใบงามันนำปันนั่นบัดใบงาแต่ใบงาอยู่ใส่
เอาใบง่ายอยู่ในกล่องอันนี้
ใบงาบ่มี
เอาใส่หรอแม่ตอนออกมาแม่
บ่มีไหมมีแต่แต่อันนั้นบ่มีมีแต่แต่อีหยังล่ะ
นี่แม่ พักก่อนนะพักความ
เออ มีแต่หอม รักปักหอมตกแกนะ
เอาไปใส่หรอ
อ่ะได้ตู้ไว้จะกินกับ
ไม่รักหรอกเอาคือ
ซูชิ อ่ากินกับแซลมอน
อืม
อืมบ่เปิดเปิดบ่ได้
นะ
อืมร้อนมาก
ไม่บู
<laughs>
ไปแล้วพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องมื้อนี้แซ่บหลาย อ้ายเพิ่นว่าใส่ภาษาเกาหลีมานำแนวว่าซั่นให้มันมีสาระแหน่ว่าซั่น มื้อนี้ภาษาเกาหลีวันละคำพี่น้อง มาซิบโซโยพี่น้อง
ช็อกโกแลต แปลว่าตะเกียบจ้า
ช็อกโกแลตตะเกียบ มาซิบโซโยแปลว่าแซ่บพี่น้องแซ่บหลาย ไปครับผม
อันนี้กับข้าววี่จ้ากันไกรนี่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 
ฮะ
ได้สามคำแล้ว
เราไม่กีบไหมเราไม่กีบไหม
ได้สามคำพี่น้องบ่แม่นวันละคำวันละสาม
วันละสามคำ
ไปแล้วพี่น้องคลิปหน้าเขามี หยังเขาก็สิถ่ายเบิ่งพี่น้อง น่ากินแซ่บๆก็สิถ่ายไปหาแนวกินก็สิถ่ายเบิ่ง
มื้อนี้ก็กินต้มกระดูกหมู
ขายงานถ่ายหยังล่ะครับผม ต้มกระดูกหมูกับ ข้าวกีครับผม
ข้าวกี
ไปครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อืม
สวัสดีโย